สวัสดีครับพ่อโปรไอซ์นะครับโปรไอซ์สลันพร Langkul เกษตรตรินวันนี้ผมมาต่อของคำว่าความอดทนที่ให้ฝึกมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับความอดทนในความหมายผมเนี่ยมันคือตัวแปรในหลายๆเรื่องเลยนะ ที่จะเป็นนักกอล์ฟในอนาคตเนี่ย เพราะว่าถ้าคุณไม่ฝึกความอดทนให้ลูกมาตั้งแต่ต้นนะครับในสนามกอล์ฟจริงๆในการแข่งขันไม่ว่าคุณจะแข่งขันระดับไหน เขาจะต้องเจอเรื่องของความอดทนเยอะมาก อดทนที่จะเป็นผู้ตามอดทนที่จะต้องรอจังหวะอดทนที่จะรอหลายเรื่องอะครับในสนามโดยเฉพาะเวลารอกวนนะครับนึกออกไหมครับเวลาเล่นเยอะนานๆเล่นสนามที่มีคนเยอะๆเขาต้องรอเพราะว่าอะไรเพราะกวนมันจะติด นักกอล์ฟหลายคนหงุดหงิดครับนักกอล์ฟหลายคนไม่ชอบ รอแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแล้ว ทิ้งเกมแล้ว หงุดหงิด เนี่ยครับความอดทนทั้งนั้นแหละครับ หรือในบางครั้งนะครับเวลาเรา แข่งระดับที่ว่าเรามีลุ้นเนี่ย แล้วเราเป็นผู้ตามสมมุตินะครับเราเป็นผู้ตามเนี่ย ถ้าเราไม่มีความอดทน เราจะทิ้งโอกาสไปบ่อยมากเยอะมาก ผมยกตัวอย่างของคนไม่มีความอดทน แล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่มีความอดทนให้ดูนิดนึงนะอย่างเช่นว่า วันนี้คุณกำลังตามอยู่คุณกำลังเล่นกอล์ฟกำลังตามเขาอยู่1สโตรก แล้วคุณได้ออกไปเนี่ยมันไปอยู่ใต้ต้นไม้ที่ออกไม่ได้แล้วทีนี้ช็อต2ขึ้นกรีนไม่ได้ คนมีความอดทนกับคนไม่มีความอดทนมันจะต่างกัน คนไม่มีความอดทนจะคิดอะไรน้อยลง คือทิ้งละไม่เอาละ อาจจะบุ่มบามดันทุลังไปข้างหน้าแล้วก็ 2-3 แต้ม 2-3 สโตรกแล้วก็จบไปเลยไล่ไม่ทัน แต่สำหรับคนมีความอดทนเนี่ยมันจะเริ่มคิดแล้วครับลูกนี้เล่นไม่ได้ ลูกนี้ ถ้าดันทุลังไปมีแต่เจ๊ง คำว่าเจ้านี่แทบจะไม่มีละเจ๊งเจ๊งมากเจ๊งน้อยเสียสกอร์เยอะแน่อะไรประมาณนี้เขาก็จะคิดแล้วเขาจะคิดย้อนกลับไปว่าเขาตามแค่1สโตรกเนี่ย ถ้าหลุมนี้เขาออกอีก1สโตรกโบกี้ไป เขาก็แค่ตาม2สโตรกหลุมเหลืออีกตั้งหลายหลุม มีหลุมที่จะต้องเสียสกอร์หรือหลุมนี้ได้สกอร์คำนวณแล้วโอเค ยังพอลุ้นได้แต่อย่าเสียเยอะเนี่ย คนมีความอดทนจะคิดไปมุมนี้มากกว่า เพราะความอดทนมันทำให้คนนึกไตร่ตรองในการเล่นเยอะขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าลองฝึกความอดทนดูสิครับ ถ้าความอดทนเยอะ โอกาสผิดพลาดมันก็น้อยลง ไม่ว่า มันจะเรื่องอะไรในสนาม คุณต้องใช้พื้นฐานของความอดทน คุณจะหนีคุณหมายว่าเป็นผู้นำเนี่ยที่จะเดินข้างหน้า ให้หลุดจากการไล่ของคนตามมาข้างหลังหรืออะไรเงี้ย คนที่มีความอดทนดีกว่า คนที่ไม่มีความอดทนเนี่ยมักจะคิดอะไรได้เยอะกว่าซับซ้อนมากกว่าวางแผนได้เยอะกว่าเพราะเขาจะมีคำว่าสติ เพราะงั้นหลายคนมักจะสอนลูกมีสติหน่อยลูกมีสติหน่อยต้องคิดแบบมีสติคือ ก็ในเมื่อพื้นฐานเด็กพื้นฐานนักกีฬาเราไม่ฝึกความอดทนมาไงครับ เขาไม่มีความอดทน มันไม่ใช่เขาไม่มีสตินะเขาคิดแต่เขาคิดน้อยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกความอดทนนะครับ เราจะทนอะไรไม่ได้หรอกเราทนได้น้อยพอทนได้น้อยโอกาสดีๆที่ผ่านมาในชีวิตในการเล่นนะครับในการเล่นมันก็เหมือนกับว่า เสียโอกาสไปอะถ้า ช้ากว่านี้หน่อยถ้ายอมเสียสักหนึ่ง ดีไม่ดีไม่เสียนะเหมือนเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าลูกนี้ออกไปไม่ได้แล้วต้องเลย์อัพออกมาเพื่อเสีย1ช็อต แต่ถ้าช็อตต่อไปโชะเข้าไป กิบ ไม่เสียนะครับเห็นไหมครับ แล้วบางเนี้ยแบบเนี้ยเจอมาบ่อยด้วยเจอมาบ่อยด้วยแค่ยอมเสียก่อนอ่ะยอมหลุมนี้เสีย1อันนี้มันมาจากความอดทนของนักกีฬานะถ้านักกีฬามันบุมบามโหไม่ได้ต้องไล่ให้ทันเดี๋ยวสกอร์ไล่ไม่ทันคือแบบก็มันพลาดมันไม่ได้พลาดช็อตนี้นะมันพลาดที่ช็อตก่อนแล้วมันกอดช็อต tee off ไม่ดีอ่ะนึกออกไหมมันไม่ใช่พลาดที่ช็อตนี้ คุณย้อนกลับไปแก้ช็อตหนึ่งที่มันพลาดไม่ได้มันต้องไปแก้ช็อตต่อไปที่มีอยู่ เพราะงั้นถ้าเกิดไม่มีสติไม่มีความอดทนที่จะเอามาคิดอ่ะ คุณก็จะบอก คุณก็จะไปโทษแต่ช็อตที่จะเล่นว่ามันเล่นไม่ดีเล่นไม่ได้จริงๆช็อตพลาดคือช็อตก่อนหน้า ช็อตนี้มันช็อตแก้ไข คนที่มีสติคนที่มีความอดทนสูงอ่ะถึงจะคิดออกถึงจะบอกว่าเอ้ยช็อตนี้ยอมเหอะ ยังไงก็ยังไล่อยู่แต่ก็ยังไม่ห่างนะยังเล่นได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นความอดทนมันสำคัญนะครับทำไมผมถึงมาพูดติดต่อสองครั้งในความอดทน ไว้วันหลังเปลี่ยนเรื่องอีกนะครับสวัสดีครับ